เอ็มเจอมากับตัว เผยนิสัยแท้จริงพิงกี้ เรียกได้ว่าหลังจากเรื่องราวโด่งดังบนโลกออนไลน์ชั่วข้ามคืน และกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในขณะนี้ หลังจากนักแสดงสาวชื่อดังพิ้งกี้สาวิกาไชยเดชถูกควบคุมตัว ก็ทำเอาแฟนๆนั้น และเพื่อนร่วมวงการห่วงใยกันเป็นจำนวนมาก โดยเพื่อนสนิทในวงการของพิ้งกี้ สาวิกาไชยเดชนั่นก็คือเอ็มบุษราคัมวงคำเหลาทายาทบุตรสาวของตลกอย่างหม่ำจกมก ซึ่งครั้งหนึ่งเธอเคยออกมาพูดเปิดใจคุยกัน ถึงมรสุมชีวิตที่พิ้งกี้ สาวิกาได้เจอมา ตลอดระยะเวลากว่า 29 ปี ว่าเธอต้องเจออะไรมาบ้าง และหลายคนอาจจะมองว่าพิ้งกี้ สาวิกาเธอเป็นคนแรงๆ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น เอ็มบุษราคัมเล่าว่า เธอเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่พิ้งกี้ สาวิกาเล่นเป็นดาวพระศุกร์ตอนยังเล็กช่วงแรกที่ได้รู้จักกัน เพราะไอซ์ณภัชรินทายาทนาคอม ที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่ยังเล็กๆ แนะนำให้รู้จักพิ้งกี้ สาวิกา บอกว่าต้องขอบคุณไอซ์ที่ทำให้เราสองคนได้รู้จักกัน ส่วนความรู้สึกแรกที่เอ็มบุษราคัมได้เจอกับพิ้งกี้ เจ้าตัวเล่าว่าคิดว่าเขาต้องหยิ่งในตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นดาราดัง คิดว่าต้องเป็นคนร้ายๆ แต่ต้องลบภาพนั้นไปเลย เราไม่เข้าใจวงการบันเทิงภาพที่เราเห็น ดาราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น จากที่มองพิ้งกี้ก็เป็นคนร้ายๆ พอรู้จักแล้ว ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ จริงๆแล้วก็เป็นคนน่ารัก ซื่อบื้อ บางทีชอบให้คนเอาเปรียบ จนเพื่อนอย่างเราทนไม่ไหวในบางครั้ง และก็ดีใจที่ได้มาเจอกี้ เห็นกี้เข้มแข็งขึ้น ส่วนทางด้านพิ้งกี้ก็ยอมรับว่า คุยกับเอ็มแล้วนิสัยเดียวกัน ฉันอยู่กับแกแล้วฉันสบายใจ ไม่ต้องรู้สึกว่ามีอะไร ด้านเอ็มก็ยอมรับว่ารู้สึกว่าเข้ากันได้ดี ไม่ต้องวางฟอร์มกัน คนจะมองว่ามันซับซ้อนแต่จริงๆแล้ว มันค่อนข้างใส่ซื่อ ดีใจที่ได้มาคุยกับกี้ หวังว่าจะช่วยเป็นยางลบ ลบภาพความทรงจำของกี้ออก กับคนที่คิดว่ากี้คิดร้าย หรือว่าเป็นคนที่ดูแรงๆอย่างโน้นอย่างนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของพิ้งกี้ ส่วนเรื่องราวล่าสุดจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ